สวัสดีค่ะนะคะ กลับมาเจอกับครูยุ้ยนะคะ วันนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าเนอะครูยุ้ยก็ไลฟ์แบบชิลๆนะคะ ก็วันนี้นะคะครูหยิบโบรชัวร์นี้ขึ้นมาดูนะคะ จะเป็น London School of Business and Finance นะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์เองนะคะนี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีแบบตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโท และที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะเรียนและทำงานได้ เรียน หก เดือนทำงาน หก เดือนนะคะ ตกที่ประมาณแสนกว่าบาท แล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเอ่อเรียนรู้จากประสบการณ์จริงได้ด้วยนะคะ เพราะค่ะว่ามีทำงานด้วย หก เดือนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีแบบอันนี้ถามว่าก็จะเป็นสถาบันที่มีหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามารองรับนะคะ ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และที่สำคัญสถาบันนี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะแบบมีแบบมหาวิทยาลัยที่เขาโคกันนะคะ หลายๆที่อย่างเช่นเอ่อมหาวิทยาลัยในในประเทศอังกฤษเอง หรือว่าจะเป็นแบบของนิวซีแลนด์นะคะ หรือว่า University of Canterbury อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Victoria University หรือ University เอ่อของ Canada West นะคะ หรือว่า Swiss Education Group เกี่ยวกับการโรงแรมนะคะ ที่นี่ก็มีคอร์สหลากหลายเอ่อค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็น้องๆคนไหนเนี่ย ถ้าเกิดจะเรียนสิงคโปร์ที่ราคาไม่แพงที่นี่ก็น่าสนใจนะคะ ก็สตาร์ทที่แบบเป็นดีกรีเนี่ยประมาณ สามแสน บาทหรืออะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงไปมากนักนะคะ แล้วก็ได้สามารถได้เครดิตของต่างประเทศของประเทศอังกฤษ ประเทศออสเตรเลีย หรือประเทศเอ่ออเมริกาด้วย อย่างเช่น Concordia University of Chicago นะคะ อันนี้ก็จะมีแบบหลักสูตรต่างๆนะคะ ที่ครู